การแปรงฟัน เอ ครูหนิงครับ ทำไมเราต้องแปรงฟันด้วยครับ
ค่ะ การแปรงฟันนี้นะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย เด็กๆต้อง จำด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ย มันจะมีเศษอาหารเนี่ยติดอยู่ตามซอกฟันของเรา เพราะฉะนั้นการแปรงฟันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยค่ะ
สิ่งที่ใช้ในการแปรงฟัน หนึ่ง แปรงสีฟัน สอง ยาสีฟันครับ สาม น้ำหนึ่งแก้วครับ พร้อมแล้วเรามาแปรงฟันกันเลยครับ หนึ่ง บีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันครับ สอง กลั้วปากด้วยน้ำเล็กน้อยครับ แล้วบ้วนน้ำทิ้ง สาม ใช้แปรงที่ใส่ยาสีฟันไว้ แปรงฟันบนเราครับ แปรงให้ทั่วฟันบน ทั้งด้านในและด้านนอกครับ สี่ แปรงฟันล่างครับ แปรงให้ทั่วครับ ทั้งด้านในและด้านนอกเลย ห้า เสร็จแล้วบ้วนปากให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าครับ แค่นี้ปากเราก็สะอาดหอมสดชื่นแล้วครับเพื่อน